3 สิ่งที่คุณควรหยุดแล้วชีวิตของคุณจะโตไม่หยุดเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณคือคนหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ปีใหม่ของคุณในปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่สวยงามแล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ก้าวกระโดดดูคลิปนี้ให้จบครับ 1. เลิกยุ่งเรื่องของคนอื่นครับ มีหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่ามินฮุสนิลอิสลาม ตัรกุฮูมาลายะนีฮิหนึ่งในความสวยงามของอิสลามคือการละทิ้งในสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองทุกวันนี้หลายคนเสียเวลากับเรื่องนี้มากเลยโดยเฉพาะในโลกโซเชียลยุ่งกับเรื่องที่ไร้สาระที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการไปคอมเมนต์การไปแชร์กับสิ่งที่มันไร้สาระมากเห็นใครโพสต์เรื่อง gossip นินทาเรื่องชาวบ้านเรื่องใต้เตียงของใครเนี่ยเราส่วนใหญ่ให้เวลากับสิ่งเหล่านี้ทั้งที่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นเลยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนนั้นนะครับที่กำลังอยู่ในสถานการณ์เหล่านี้จงระวังตัวให้มากๆเลยนะครับ ส่วนข้อที่2คือเลิกยุ่ง อะไรก็ตามที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันนะครับคุณ อยู่กับการเวลาหรือใช้เวลาแต่ละวันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเช่นวันๆคุณเอาแต่คิดเรื่องของ ฟุตบอลเรื่องการละเล่นเรื่องที่ทำให้คุณหลงลืมเรื่องที่ไม่ได้ทำให้คุณพัฒนาตัวเองเลยละทิ้งด่วนเลยนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเลยนะครับและข้อสุดท้ายก็คือเลิกยุ่งกับเพื่อนที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นครับ ลองย้อนมาถามดูว่าเพื่อนที่คุณคบปัจจุบันเนี่ยมีกี่คนแล้วก็เพื่อนทั้งหมดเนี่ยมีคนไหนบ้างครับที่พวกเขาเนี่ย เป็นต้นเหตุทำให้ชีวิตของคุณแย่ลงในขณะเดียวกันคุณควรรักษาเพื่อนคนไหนที่คุณคบแล้วเนี่ยเขาชวนคุณไปหาความรู้เพิ่มเติมชวนคุณทำในสิ่งที่ดีงามนะครับไม่นินทาคนอื่นต่อหน้าคุณเขาเหล่านั้นมีทัศนคติในเชิงบวกมี growth mindset อยู่ตลอดเวลาเวลาพูดคุยกับคุณแล้วคุณสบายใจแล้วก็ทำให้คุณมองเห็นอนาคต ดังนั้น3สิ่งนี้นะครับคุณจำเป็นที่จะต้องเข้าใจกับมันและผมก็เชื่อเหลือเกินว่าคนที่ดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญและนี่คือเหตุผลที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จครับ ถ้าว่าคุณสนใจเนื้อหาดีๆแบบนี้คุณสามารถกดติดตาม และผมก็เชื่อเหลือเกินว่าผมจะทำคลิปดีๆเหล่านี้ให้กับคุณและชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปเพราะโลกภายในของคุณคือตัวกำหนดโลกภายนอกของคุณครับขอให้มีวันดีและมีวันที่ยอดเยี่ยมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ